โอ้บ่าวนุจะพาจ่าเอ็มไปไหนเนาะวันนี้
สวัสดีครับ
นี่ครับฝากช่องหนะครับฝากช่อง
ไปรอเล่นครับไปรอเล่น ฝากติดตามช่องบ่าวนุหลานลุงพลด้วยนะครับ
ครับฝากไปติดตามครับตอนนี้
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ยอดเท่าไหร่แล้วครับ
น่าจะ2,300
2,300 นะครับ
ครับผม
ครับผมฝากไปติดตามน้องด้วยนะครับบ่าวนุครับพรุ่งนี้ไปลุยปูนด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปไหนเนาะนี่ไป จะพาขี่รถเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะไปไหนกันเดี๋ยวไปทางคุณเลยโคกตูมเลย
อุ้ยบนาประตูกันนะ
หนาวป่ะวะ ไปถนนใหญ่เลยแล้วไอ้ย่างขึ้นไป
รถก็อยากดับไปด้วยนะ
เออรถคันนี้ตลอดนะ ไปครับ
เครื่องเย็น
มาบอกลุงนะบอกลุงอย่างหน่อยนะ ลุง เดี๋ยวไปเอาแกงหน่อไม้ อยู่บ้านพี่กิครับ เราจะไปแกงหน่อไม้นะครับก็เฉลยไปแล้วนะครับอู้เย็นหน่อย
ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลย
ไม่ต้องขี่เลี้ยวกันเลย
โฮมสเตย์ก่อนหอดอยู่
แม่นครับอยู่ซ้ายมือ มันเลยโรงเรียนไปป่ะ
เลยไปอีก
เลยนิดนึงเนาะเออเลยหน้าโรงเรียนไปนิดนึง
มันปรากฏเห็นป้ายอยู่
นี่นะครับ บ่าวนุจะพาไปไหนนะครับบ่าวนุ ผู้รับเหมานอนนี่ป่ะ
ผมมีผู้รับเหมาเลย
นี่เด้ขวามือเนี่ย ผู้รับเหมา รถแมคโคร โอ้อากาศเย็นมากนะครับเย็นมาก กางเต็นท์นอนห้อง หนูนอนใส่นอนในบ้านบ่
นอนอยู่ข้างนอกเลยครับ
บ่
นอนข้างในนอนบ่ครับหายใจ อึดอัด
เออมันร้อนเนาะ มันอุ่นนะอุ่นพอดีไอ้วะ
เดี๋ยวนี้ก็เปิดพัดลมนอน
ยุงมีวะ
ไม่ค่อยมี
อ๋อ
กับ
อ่า ไอ้กางเต็นท์อยู่ข้างหน้าก็มาทาน
ที่เดิมที่เก่า
เนี่ย เดี๋ยวเราไป โฮมสเตย์พี่กีนะครับโฮมสเตย์พี่กี กับบ่าวโน่นะครับ โอ้ลมเย็นมากนะครับลมเย็นมากๆโอ้ไกลเลยเนาะ เบิ่งทรงเป็นแต่ว่าไกลไหม บ้านห่างกันเนาะแถวนี้
บ้านบ้านยังไง
4 โล5 โล4 3 4 โลอะ
บ้านก็ติดกันยังไง
เนี่ย ไปมัน ไปกับหมู่บ้านห่างกันบ่ไกล
ที่หน้าเรา
ไอ้มาเทื่อแรกก็งงคือกัน โอ้ฮอดกกอกแล้วอะถึงได้ฮอดสามแยกเตางอยเขาอีกยังฮอดหมู่บ้านอยู่ น่าจะถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว หน้าเรือนกกตูมนะครับเรือนกกตูมครับ
เป็นบ้านของเจ้าแล้วเนาะมีบ้านแล้ว
ถึงหน้าโรงเรียนนะครับตอนนี้หน้าโรงเรียนกกตูมแล้ว โอ้อากาศเย็นครับ ให้อยู่ไอใส่เสื้อกันหนาวโน่แล้วไปใส่
ใส่แล้ว มันจะไม่หนาว
อยู่ใส่มือ นี่ในบ้านทางเขาเนี่ยเนี่ยถึงแล้วนะครับถึงแล้ว โฮมสเตย์วิกินะครับ ถึงแล้วนะครับเออ
ซีมาเตะอุบลบ่
โอ้เห็นงามเลยว่ะ
อุบลแต่เช้า มาฮอดละดาวแล้ว
เออเครื่องเย็น
อ้าวมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ยเห็นเดินแบบอยู่กันตอนเช้าเลย
โอ้ครับ
ป้าติดตามคนให้ตลอด
โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พอดีซ้อมกับพี่
นั่นแหละเห็นเดินแบบอยู่บอกว่าจ่าเอ็มเดินแบบอยู่
อ๋อครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอุบลค่ะอยู่โคราชแต่มาอยู่อุบล
อ๋อ อุบลนะครับ
ค่ะ พอดีมาพักค่ะพอดี
โอ้ขอบคุณมากครับ
มาหา
จะว่าจะมาเอาแกงหน่อไม้ <laughs> เอาไปให้ลุง
อร่อยอร่อย แกงอร่อย ลุงยังไม่กินข้าวเหรอ
ใช่ครับยังไม่กิน
เพราะว่าไปหาแกแล้ว
อ๋อครับ
ในโชคเลยไปทำบุญกับแกนิดๆหน่อย
ครับผม
โตเราอยู่ไหนเนาะโตเราอยู่ร้านกาแฟ ใน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้นี่บุกโฮมสเตย์
ไหนของฝาก
มา
อยู่หลังรถลืมเอามา
มาลีเนาะ
เดี๋ยวสิมาอีกรอบนึงเนี่ย
มีของฝากอีก
มาลีเนาะ
ซื้อของมาฝากพี่กีพี่นิวแล้วพี่อุ๊บด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ไลฟ์สดเหรอครับ
ค่ะ
จ่าเอ็ม
ช่องน้อยช่องน้อยอันนั้นช่อง
ครับ
เย้ไปหา
น้อย
FC หน่อย
ใหญ่
โอ้ได้ใบหนึ่ง
ใช่ ไอ้ใจมือที่โชว์เนี่ยที่ไม่ใช่ใบหนึ่งล่ะ
จ่าเอ็มแล้วก็ลุงกับป้านะ
ไม่มันถูกอันเดียวครับซื้อเยอะเฉย
ตอนแรกเขาบอกเลยโอ้ได้ตั้ง 30,000
โอ้เขาปล่อยข่าวเฉย
แต่เห็นไม่โชว์ตรงนั้นใช่ไหมตรงร้านทอง
ครับ
ว่าให้ดูใบเดียว
ใช่ครับ
เราใช่ไหมเนาะ
ถูกใบเดียวครับ
ใช่ไหมเนาะ
ได้ทุนคืนพอดี
ได้เงินเนี่ยได้คืนไม่ทัน
กินกาแฟแล้วมันก็ ทำให้เรา
เดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงเนอะ
ไม่ต้องนอนนะครับ
จะมาอีกใช่ไหม
ครับจะมารอบดึกจะมาเล่นกับพี่อุ๊บพี่นิวพี่กิ
พี่อุ๊บ
โอ้
พี่อุ๊บจะมาไลฟ์ใช่ไหม
ลูกจะมาไลฟ์อยู่
อะไรอยู่แล้วล่ะเล่านะ
โอ
โทร้มานัดไว้ตั้งแต่อัน
ย นี่มาแล้วมาแล้ว
สวัสดี
เช้า
นี่มาแล้ว
ครับ
อะไร
ไลฟ์เรือนั่นนี่
วันนี้มาเป็นการมาครั้งแรกเนาะเอ็มเพิ่งเคยมา
กันมาครั้งแรก
นี่
โอ้สวยมากครับโฮมสเตย์น่าอยู่มากครับ
ต้องมาเย้ามาเยือนนะคะต้อง
นี่นะครับจ่าเอ
ครับ
มาเย้ามาเยือนนะคะ
มจะมาฉลอง 200,000 sub นะครับ
โอ้เหลือพันกว่าก็ 200,000แล้ว
เหลือ 1,000 กว่าดันๆเลยนะครับวันนี้นะครับดันๆนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับฝากช่องพี่กีพี่นิวด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะค
ครับผม
ครับ
ะฝากด้วยนะคะ
ช่องพี่กิกับพี่นิวยังไม่มีเด้อมีแต่ช่องกาแฟกกอกเด้อ
กาแฟกกอกอีกอันนึงอันนี้ก็
คุณกีกาแฟ
คุณกีกาแฟ
คุณกี
กก
กกอก
คุณกีกาแฟกกอก
อก ดันจ่าเอมเด้อวันนี้จ่าเอมบอกว่าภายในเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะแดนนะครับจะแดนอีกแล้วนะครับจะแดนนะครับ
จะถึง200,000แล้วนะคะ
โอ้ที่เด็ดด้วยเนี่ยแกงหน่อไม้ไหม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะคะ
200,000
ครับฝากดันช่วยกันทุกช่องเลยนะครับ
ช่องกาแฟกกอกนะคะ
ช่วยกันทุกช่องเลยนะครับ
ฝากด้วยเนาะฝาก FC จ่าเอ็มด้วยนะคะ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวอุ่นฮ้อนๆจะอย่างอุ่นฮ้อนๆมันเป็นหน่อไม้ต้มเด้อเพราะเป็นหน่อไม้สดอ่ะถ้ารู้สึกว่าแม้นถ้ารู้สึกว่าเปรี้ยวเนี่ยอาจจะเป็นกับหน่อไม้
ครับผม เมื่อ แซ่บคือเก่า อืม
อันต้มไว้เป็นชั่วโมงล่ะ
ไม่ถ้าพี่นิวทำนะแซ่บอยู่แล้ว
นี่ปากหวานนะคะจ่าเอ็มปากหวานนะคะ
จริงๆจริงๆกินมาสองรอบแล้ว
มื้อนี้ น้ำยานางมาสิคนก็มือที่เอาไปสู้ลุงมือนั่นนะ
อืมครับ
มือนั้นยานางมาหน่อย
ครับผม ก็โอ้บรรยากาศน่าอยู่นะครับใครที่มีโอกาสก็มาพักได้นะครับ
พอนอนได้อยู่เนาะ
ครับโอเคเลยพี่
<laughs> อ่างเก็บน้ำอยู่นู่นนะ
เจ้าเลย เดี๋ยวผมยังสำรวจอยู่
เดินเดินเลาะเลยเดิน
แต่เอ็มเคยมาดูกลางวันหรือยังนี่
อย่ามาเธอแรกกับเบอร์เพิ่นวะ
ยังครับ มื้อน
มาเธอแรก
เดี๋ยวอุ่นกันหนู อุ่นแป๊บหนึ่งครับ มาทายบ่
มันยังมาแล้ว
ทายยังไง
ก็ลงมานี่
บ่ ทายยังน้อยก็ได้บรรยากาศที่ โฮมสเตย์คุณกิพี่กิก็ได้
มัน10กว่าคลิปแล้วว่าเมื่อนี้
เรา
สวัสดีครับ
ปกติย่าที่เนี่ยเคยครั้งหนึ่งนะคะตอนไลฟ์อยู่แล้วอยู่
โอ้บรรยากาศดีมากครับดูครับ
มีป้ายสแตนบาย
โอ้บรรยากาศสุดยอดนะครับ น่าอยู่มากนะครับ น่าอยู่มาก เดี๋ยวจะพามาดูตอนกลางวันนะครับ เดี๋ยวพามาดูตอนกลางวัน ก็วันนี้ก็มา บ่าวนุก็พามาเอาแกงหน่อไม้นะครับ ก็เฉลยแล้วเอามาเอาแกงหน่อไม้กับพี่กิพี่นิวนะครับ แกงหน่อไม้พี่กิกับพี่นิว
พากันหาว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ